ผู้ใดตาย
หมกปลาเอื้องเนี่ย
ปลาปืง
แล้วมันก็เอาไป
เอาคือว่าซังกูคือมาถ่ายรูป
โอ้ย ไปน้ำหนังหนาดอก
คือมาถ่ายคลิปถ่ายเคิบอยู่บัด
ถ่ายไปจังซั่นล่ะ
ถ่าย ถ่ายเฮ็ดหยัง
อุ้ย ตับ ตับ
ตับแม่งอยู่ไส
นั่นเด้อ บ่เหมือนตาบ่นี่
ตับปลาปืงล่ะ
ตับปลาแหม
บ่
นี่เด้อ ตับมันบักใหญ่นึงนี่
ปลาเทโพนี่กันบ่
บ่ล่ะเนาะ
ข้อยคือบ่เคยได้ยินปลาเทโพ
กับปลาเทโพคือปลาเทโพ
มันเอาไปลงน้ำบ่อที่เขาซิดเบ็ดนะ
มันมี
ปลาบึกนะครับ มันลงปลาเทโพ ปลาปืงนะครับ
ปลาจระเม็ดบ่แม่นบ่
แม่นบ่แม่น เทโพ
จะแกงเทโพไม่ปลาเทโพ
ปลาเทโพนี่ แกงเทโพนี่คืออยู่ภาคใต้มันก็เป็นปลาอีหยัง ปลาคือปลาเค็ม แกงเทโพ ใส่ผักบุ้ง ใส่อันนั้น มันสิเอาปลาคือปลาเค็มใส่
จำเฮ็ดเป็นบ่บ่
เขาเอิ้นแกงเทโพ
อู้ เฮ็ดซ่าครับ
บ่เก่งคืออันทางอันครูป้องเด้อจ้า หมกปลาจ้า
ครูป้องเฮ็ดเก่ง
เอาละนี่มันคืออีตุกับบ่ไปเฮ็ดเลยนี่
เออ
บ่ไปเฮ็ดเลย
มันบ่ว่าง
มันหลายแนวเฮ็ดอยู่ ห่วย กับผู้ใดอยาก
ไปว่าถ้าบ่เฮ็ดปล่อยถ้าพี่ใหญ่
เฮ้ย อย่า
เอา ปล่อย มันก็หลายเวียกเฮ็ดเนาะ ก็จักสิเฮ็ดหยังแหน่
เอามันบ่แม่น มันหลายมื้อ
เอาไว้หั่นละ มื้ออื่นก็จั่งให้มันเฮ็ดให้มันโบกเวียกซะก่อน อีหน้างอมันคือบ่ไปเฮ็ด
มันบ่เฮ็ด
บักกอบมันลอกเป็นบ่ ขี้กะป๋อมกับพ่อใหญ่หมัน
บ่ บ่ บ่
ถ้าแม่นท่านนี่กินบ่ห่วย บ่ยากได้เย็นก็สิกิน บ่ได้ลอกแยงเลย
ปิ้งโลด
ไฟพริกไปขูดเก็บเอาใส่
ขาปอกปอกก็เอาเข้าไฟ บาดนี้เอาอันไม้ขูดขูด ล้างบ่ จักล้างบ่ล้าง บาดนี้ก็ใส่ขี้
จักล้างบ่ล้าง
เอาใส่หม้อต้มป่น